ไอ้ยูมันยังหลบมันออกมาได้อยู่
หลบเขาบ่ได้
<laughs> ขี้โพตำก่อนบ่
อิสราเอลก็มีโรงเรียน
มีเบิด โอ้ ปานเราอยู่ในเรือน
คือจากไทย
คุกเนาะ <laughs> เอาน้ำบักจับเล่นรอบนึงเลยต้น ซุมนี่ซุมโรงงานนี่หยัง
เอ้ย
เนี่ยข้างๆเราน่ะ
หลายอย่างเลยมีหลายอย่างเพราะฉะนั้นฮู้กันเลย
บ่ อืม
แต่ว่าร้านป้ายตรงสีแดงๆเนี่ยร้านขายเนื้อ
อืม เนื้อใดเนื้องัวน่ะ
เนื้อ อาจจะเป็นเนื้องัวเนื้อแกะเนื้อแพะเนื้อไก่อิหยังจั่งซี้นะ
บ่ อืม
อันนี้เป็นขายเนื้อ
บ่ อืม
โรงงานหลายยาวไปจั่งซี้
เนาะ
โค้งไป
อืม
คล้ายๆกับเขตอุตสาหกรรมบ้านเรานะ
เนาะ
มีแต่โรงงาน
อ่ะ เดินไปช็อปไทย เห็นเคนเห็นอันนี้อยู่นี่เขา
เนาะเขาบอกว่าว่าอันอันหมูห่อมากินเบิดแล้วก็กลับบ้านแล้วเขาบอกว่า
<laughs>
กินเบิดแล้วก็กลับบ้านเขาก็ว่า
อืม อืม โอ้ Ford มันจะเยอะทางจั่งซี้เนาะรุ่นนี้เนาะ Ford เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Wheel อันนี้ประตูเข้าโรงงานเราอีกด้านหนึ่งบ่
บ่ของเราสุดแค่ฮวด
อ้าวบ่ อ๋อ อันนี้เป็นอีกโรงงานหนึ่งติ อ๋อ
รถที่วิ่งมาเห็นเห็นเขาว่าจะเข้ามาอยู่นะ
มัน มันจะเป็นรถ เออ มันมันเป็นรถช็อป
แม่น
แล้วก็เป็น เป็นช็อปที่อยู่ อยู่แต่ละจุดของ ของบางพื้นที่จั่งซี้นะ
เขาเขามาเป็นวันเป็นวัน
อืม
เอิ้นเห็นคนเก่าว่ามีคันหนึ่งอะสิเข้ามาทุกวันศุกร์หรือว่าศุกร์เว้นศุกร์อิหยังนี่ล่ะ
บ่ อืม
แต่มันมีหลายคันอยู่พวกนั้นก็เอิ้นกันเข้ามา
อืม
มันมีหลายกลุ่ม
Heineken แปด แปดบาท อันนี้เบียร์เขาเจ้า
หาหมู เป็นกระป๋องเป็นหยัง
อ๋อ
โซนนั้นก็จะเป็นของใช้
อืม ราคาก็ถือว่าพอฟัง